ฮือฮาสุดๆล่ะครับงานนี้กระแสข่าวมาแรงจริงๆครับเจลีกคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับสนใจนักเตะทีมชาติไทยนะครับนั่นก็คือศุภณัฏฐ์ เหมือนตาเข้าเสริมทีมงานนี้จะเป็นอย่างไรจะเป็นไปได้แค่ไหนต้องติดตามขณะที่ AFC ก็ตีข่าวใหญ่เช่นเดียวกันนะครับลงหน้าหนึ่งบุรีรัมย์ฉะยะโฮนี่คือแมตช์สำคัญของย่านอาเซียนงานนี้รับรองเดือดแน่นอนขณะที่ดราม่าบอลไทยเอาอีกแล้วนี่มันนักบอลหรือนี่มันนักเลงกันแน่เตะคู่แข่งต่อยกรรมการมันเป็นไปได้ยังไงเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับเรามาติดตามข่าวด่วนกันก่อนเลยดีกว่านะครับก็มากันสักพักหนึ่งแล้วนะแต่ต้องบอกว่าเออมันก็น่าสนใจและมันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้นะครับนั่นก็คือเคสของศุภณัฏฐ์ เหมือนตาหรือว่าต้าวแบงค์นั่นเองที่มีทีมจากเจลีกประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสนใจต้องบอกแบบนี้นะครับว่าทางเจลีกเนี่ยสนใจศุภณัฏฐ์ เหมือนตามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ายังติดนะครับในเรื่องของสโมสรไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์หรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็อาจจะยังมี condition ที่ยังไม่ตรงกันหรือว่าอาจจะยังไม่อยากปล่อยในช่วงนี้อาจจะมีช่วงเวลาที่เขาตั้งใจไว้เนี่ยเพื่อที่จะปล่อยนักเตะในสังกัดเนี่ยไปในช่วงที่เขาต้องการนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายนะครับก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันไม่มีอะไรแน่นอนและตายตัวว่าจะไปช่วงไหนนะเพราะว่าถ้าหากว่ามีสิ่งที่มันเหมาะสมลงตัวขึ้นมาจริงๆมันก็อาจจะย้ายได้ปุบปับเหมือนกันนะครับหรือว่าซื้อตัวกันได้ปุบปับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับทางมากาชนิวส์เนี่ยมีข่าวออกมานะฮะจากสำนักข่าวต่างประเทศว่าโอ้โหมันเป็นกระแสร้อนแรงเหลือเกินผลงานเนี่ยกับปราสาทสายฟ้าด้วยการลงสนามไปสิบนัดในทุกรายการทำไปเจ็ดประตูกับห้าแอสซิสต์โอ้นี่มันนักเตะชั้นยอดนี่นาโดยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไปได้หมดเลยนะครับเพราะว่าฟอร์มของศุภณัฏฐ์ เหมือนตานี้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับและที่สำคัญถ้าหากว่าไปทีมอย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยก็เคยมีชนาธิปสงกระสินเนี่ยเคยไปเล่นอยู่ที่นั่นแล้วก็เลยสร้างความเป็นไปได้นะครับว่าถ้าจะมีนักเตะไทยคนต่อไปที่มีดีกรีมีศักยภาพสูงๆเนี่ยจะไปเล่นอยู่ที่นั่นนะครับมันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับซึ่งตอนนี้ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาถ้ามาเช็คสถิติกันจริงๆเนี่ยนะเจ้าตัวเนี่ยโอ้โหยิงไปเจ็ดประตูนะครับกับอีกห้าแอสซิสต์เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับก็ลงสนามไปพอสมควรนะเพิ่งมาเองนะครับกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและอายุอานามก็เพียงแค่ยี่สิบสองปีส่วนสูงก็โอเค ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนะครับแต่หลายคนก็คงจะอดเป็นห่วงไม่ได้อะพูดตามตรงเลยว่าไปคาวาซากิฟอนตาเล่จะได้ลงไหมจะได้เล่นไหมจะโดนดองหรือเปล่าก็ต้องมาดูทีมของเขาก่อนว่าอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้เนี่ยคาวาซากิฟอนตาเล่ในเจลีกเล่นสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่เจ็ดแต้มนะครับอยู่ในอันดับที่หกก็ตามจ่าฝูงเพียงแค่สามแต้มเท่านั้นเองนะครับซึ่งถือว่าสถานการณ์ค่อนข้างดีเลยแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยแพ้มาเกียวโตซังงะนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือเขาใช้นักเตะต่างชาติอยู่นะเออกองหน้าเนี่ยเขาใช้เอริซอนนะครับหรือว่าเกมก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นนักเตะญี่ปุ่นก็อยู่ที่ว่าเขาจะ rotation แบบไหนแต่ว่าตำแหน่งอื่นๆก็ยังใช้ต่างชาตินะแพทริกเวอร์ฮอนนะครับทางด้านขวางี้นะครับหรือว่าเฮดราในแนวรับอย่างนี้นะครับคือก็มีการใช้ตัวนักเตะต่างชาติแล้วก็มีมาซินโยด้วยนะครับผมว่าน่าจะเป็นกลุ่มแก๊งที่สามารถที่จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้แต่แอบเห็นว่าตัวหลักๆก็ยังเป็นญี่ปุ่นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอีเอนางะนี่ยังเล่นอยู่เลยนะครับหรือว่ายาสุโตะวากิซากะนะครับหรือว่าจะเป็นยามาดะอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับหรือว่าทาจิบานาดะคือพวกนี้ยังอยู่กันครบสมัยตั้งแต่ชนาธิปสงกระสินยังเล่นอยู่นะครับก็ต้องมาดูกันว่าน้ำหนักตัวต่างชาติกับน้ำหนักนักเตะญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ใครมากกว่าแต่ตอนนี้ยังออกลูกกักอยู่ผ่านมาสี่เกมมันสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไงนะครับแต่ผลงานของโค้ชคนนี้เปลี่ยนแล้วนะไม่ใช่โทรุโอนิกินะครับตอนนี้เป็นเชเกนโตชิฮาเซเบะครับอายุห้าสิบสามปีเท่านั้นเองนะครับก็คุมทีมในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เล่นอยู่ในญี่ปุ่นนี่แหละอันนี้ก็คือความน่ากังวลพอสมควรส่วนแฟนบอลชาวไทยว่าอย่างไรบ้างเราลองดูนะครับท่านแรกบอกว่าไปทีมโค้ชต่างชาติพอจะมีโอกาสลงบ้างถ้าไปทีมโค้ชยุ่นแท้ๆอาจจะลงยากนะครับเป็นห่วงนะเออผมเป็นแฟนทีมฟอนตาเล่ก็ยังตกใจข่าวนี้เลยว่าจริงหรือไม่นะครับว่าตอนนี้องค์ประกอบทีมมันลงตัวแล้วบอร์ดรู้จักแบงค์พอเข้าใจแต่โค้ชใหม่ฮาเซเบะเนี่ยอยากได้แบงค์หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ไม่อยากให้เคสนี้เหมือนพี่เจที่บอร์ดอยากได้แต่โค้ชไม่อยากได้เดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับแต่เอาจริงตอนนั้นนี่โค้ชก็เหมือนจะอยากได้เจอยู่นะเขาเคยพูดอยู่นะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงออกมารูปแบบนั้นได้นะครับคอมเมนต์ถัดไปอยากให้ไปอยู่กับลีกที่มีความเป็นมืออาชีพนะเออต่อให้ดีพอขนาดนั้นถ้าไปเจอโค้ชที่มีความคิดว่าต้องการคนในประเทศมาก่อนมันก็เสร็จเหมือนกันนะครับดูอย่างเช็คสิช่วยเกมลุกทำเกมแทบตายก็โดนโค้ชใหม่ไม่สนใจเอออันนี้ก็มีส่วนนะถ้าเล่นดีให้ตายแต่โค้ชมันไม่เอานี่ก็ยากนะหรือให้ลงแต่ไม่มากพอเนี่ยครับเชียร์ให้กับยุโรปดีกว่าครับเป็นดิวิชั่นสองก็ได้แต่ขอให้ได้ลงตัวจริงดิวิชั่นสองของลีกยุโรปมาตรฐานไม่ต่างกันเลยอยากให้ไม่อยากให้ไปญี่ปุ่นเห็นภาพตอนชนาธิปไม่ได้ลงตอนอยู่ฟอนตาเล่แล้วก็รู้สึกว่าชาตินิยมยิ่งมาเจอสถานการณ์ปัจจุบันนักเตะไทยโดนดองอีกสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วจะย้ายไปอยู่ทีมไหนก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีโอ้โหอันนี้ก็ต้องบอกจริงนะว่าเออ น่าเป็นห่วงสุดๆนะครับเพราะว่ามันก็น่ากลัวไปแล้วไม่ได้ลงนี่ตัวหลักทั้งนั้นเลยนะของทีมชาติไทยแย่นะครับงานนี้ต้องมีสัญญาที่รัดกุมยืมตัวไปก่อนไหมเล่าเออเดี๋ยวถ้าขายขาดไปไม่ได้ลงแล้วจะแย่ถ้ายืมไปแล้วขอกลับได้ ทีมแบบนี้มันชอบดองไม่เอาดีกว่าครับเสี่ยงไปนั่งสำรองสูงนะทีมนี้โค้ชใหม่นี่ก็น่ากลัวน่าจะชาตินิยมหรือเปล่าแต่อาจจะลือก็ได้อ่าอันนี้ก็ต้องดูว่ามันเป็นข่าวจริงข่าวไม่จริงนะครับแต่ว่ามันมาแรงไงนะครับเรียกไปเพื่อเอายอดวิวหรือเปล่าอ่ะนี่ก็คือความคิดเห็นของแฟนบอลชาวไทยจริงๆยังมีอีกเยอะนะหนีไปอย่าไปเลยส่วนมากไม่ค่อยอยากให้ไปเพราะกลัวแล้วแล้วศุภณัฏฐ์เหมือนตาเป็นนักเตะที่คนไทยหวังนะตั้งความหวังสูงถ้าไปแล้วไม่ได้ลงเนี่ยมันก็คราวนี้ไปเจลีกไม่ได้ลงนี่คนละเรื่องแล้วนะครับอ่ะไปต่อกันบ้างดีกว่าที่ เอ เอฟ ซี นะครับล่าสุดเลยตีข่าวใหญ่ละลงหน้าหนึ่งเลยนี่พรีวิวให้เลยนะว่ารอบ สิบหก ทีมบุรีรัมย์เจอกับยะโฮดารุนทัสซิมแต่ เอ เอฟ ซี เนี่ยแอบหน้าแหกถ้าใครสังเกตดีๆนะโอ้โหบุรีรัมย์เนี่ยทีมจากไทยนะครับแต่เหมือนกับว่า เอ เอฟ ซี จะไปเขียนตัวย่อนะว่ามาจากจีนเอา งานนี้เนี่ยมีฮากันบ้างแหละครับทุกท่านนะโอ้กลายเป็นทีมจากจีนเพราะว่าอีกภาพหนึ่งเนี่ยเซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ยนะครับก็ใช้คำเดียวกันคือเอาจริง ซี เอช เอ็น เนี่ยมันก็ชัยหน้าชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดแม่พาบุรีรัมย์เป็นทีมจีนเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ เอ เอฟ ซี แต่โดยเนื้อหาใจความเนี่ยนะครับก็เป็นการพรีวิวเล็กๆน้อยๆอาจจะยังไม่ได้ลึกซึ้งมากมายอะไรขนาดนั้นนะแต่เขาก็บอกว่าอันนี้คือการสร้างความได้เปรียบของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่จะได้เล่นในบ้านก่อนนะครับในการเจอกับยะโฮดารุนทัสซิมของมาเลใน เอ เอฟ ซี Champions League คราวนี้เนี่ยเดือดแน่นอนนี่คือสัญญาณของการแข่งขันดาร์บี้อาเซียนที่ดีที่สุดโอ้โห คือบอกเลยนะครับว่านี่เขายกเลยว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดนะครับในอาเซียนแล้วบุรีรัมย์อยู่ในตำแหน่งการต้อนรับผู้มาเยือนที่ยิ่งใหญ่อย่างยะโฮที่ครองแชมป์ไปแล้ว สิบเอ็ด ครั้งและกำลังจะทำสถิตินะครับของโลกลูกหนังนะครับที่ยืดยาวในการที่ไม่แพ้ใครถึง แปดสิบ กว่านัดเนี่ยนะครับตอนนี้ แปดสิบ แล้วก็รอ แปดสิบเก้า นะอ่ะแต่เกมนี้ยังไงก็แล้วแต่มีอีกหลายมุมให้ได้ติดตามเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์พรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มกับพ่อตุ๊กยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันได้คลิปถัดไปนะแต่ตอนนี้เนี่ยอีกข่าวหนึ่งที่เป็นดราม่าเลยครับทุกคนครับนั่นก็คือเหตุการณ์นะนักเตะหัวหินซิตี้ใน ที สาม เนี่ยทำร้ายร่างกายผู้เล่น นะครับราชประชาด้วยการต่อยและตามไปเตะนะครับขณะที่นอนอยู่ด้วยแล้วก็ชกผู้ตัดสินอันนี้มันเกิดอะไรกันขึ้นครับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไม่ควรจะเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลที่ไหนบนโลกนี้อีกแล้วนะครับปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นนาทีที่ สี่สิบสอง ครับเมื่อนายสงกรานต์เนี่ยนักเตะหัวหินเนี่ยนะครับโมโหนักเตะของราชประชานอนเจ็บอยู่บริเวณหน้าประตูก่อนเดินไปเตะซ้ำช็อตดังกล่าวก็ทำให้ผู้ตัดสินแจกใบแดงนะครับทำให้สงกรานต์ไม่พอใจเดินมาออกหมัดใส่กรรมการจากนั้นต่อยนะครับโอ้โหแข้งราชประชาอีกโอ้ต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะมีอีกแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยนักเตะของราชประชาได้บาดเจ็บรุนแรงเขาบอกเอานิ้วไปจิ้มตาด้วยจนอาจจะต้องรับการผ่าตัดตรงนี้ต้องดูเลยนะส่วนทางด้านผู้ก่อเหตุใช้คำนี้เลยนะฮะมีอาชีพเป็นตำรวจได้โพสต์ขอโทษแล้วแต่ว่าทำไมตอนทำเนี่ยไม่คิดแบบนี้โดยระบุว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบและยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามกรณีนี้อาจถูกลงโทษหนักเกินกว่าบทลงโทษมาตรฐานซึ่งกำหนดไว้ที่แบน สองถึงสี่ นัดปรับ สี่ถึงหก หมื่น เนื่องจากเป็นการทำลายภาพลักษณ์วงการฟุตบอลแต่ที่สำคัญนะถ้าไปดูบทลงโทษแบบเน้นๆเนี่ยเข้าข่ายความผิดและก็จะได้รับโทษนะครับคือมันมีหลายข้ออ่ะอย่างประพฤติผิดร้ายแรงเนี่ยใช้กำลังรุนแรงเกินกว่าเหตุก็มันอาจจะแบนสองนัดปรับ สองหมื่น แต่ถ้าไปสูงๆเลยก็คือทำร้ายร่างกายบุคคลนะครับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายเนี่ยถูกแบน สองถึงสี่ นัดปรับเงินตั้งแต่ สี่ถึงหก หมื่น ก็อย่างที่บอกไปแต่ว่าหากเป็นการกระทำต่อเจ้าหน้าที่การแข่งขันเพิ่มโทษจากเดิมเป็นสองเท่าโอ้โหก็อาจจะเป็นแสนแต่มันไม่พอดีนะครับก่อนหน้านี้มันเคยมีเหตุการณ์คล้ายๆกันเนี่ยนะครับในการพิจารณามาแล้วเพิ่งลงโทษแบนผู้จัดการทีมฉะเชิงเทราด้วยการแบนหนึ่งปีปรับแสนหกแต่ว่ามีการลดโทษนะครับโทษปรับเงินเนี่ยหนึ่งในสี่นะครับจากการทำร้ายผู้ตัดสินด้วยการดึงบีบคอและก็ฉุดกระชากนั่นเองนะครับอ่ะแต่ก็ต้องบอกนะครับว่านอกเหนือจากนี้ยังมีบทลงโทษตามมาอีกเพียบหลังจากมีการพิจารณาต่อเนื่องจากมาดามแป้งที่ส่งเข้าสมาคมไปแล้วนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ